สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ครูแสงจ้ามื้อนี้ครูแสงกสิพาพี่น้อง FC ครูแสงนี่มาเบิ่งไร่เบิ่งนาครูแสงเนาะจ้า ว่ามีอิหยังแหน่จ้า ที่ปลูกไว้นาจ้า นาครูแสงก็สิมีหลายท่งเนาะจ้าก็สิมีนาบ้านนาโคกจ้า นาที่อยู่ไกลไกลไกลจากหมู่บ้านนี่ครูแสงก็สิเอิ้นนาโคกเนาะจ้า ไทบ้านครูแสงเอิ้นนาโคก ถ้าเกิดว่าบ้านที่นาที่อยู่ติดบ้านครูแสงน่ะครูแสงก็สิเอิ้นนาบ้านเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านจ้ะที่นาอยู่ใกล้บ้านก็เลยเอิ้นนาบ้านจ้ะ ตามมาเบิ่งกันเลยจ้า มื้อนี้ครูแสงก็อยู่นาโคกเนาะจ้ะนาโคกครูแสงก็นี่แหละจ้ะปลูกต้นบักพร้าวปลูกต้นแก้วมังกรสลับกันจ้ะปลูกทั้งสองฝั่งเลยเนาะจ้ะฝั่งนี้ก็สิมีจ้ะปลูกต้นบักพร้าวปลูกแก้วมังกรสลับกันจ้ะมีทั้งสองฝั่งตามเป็นทางยาวลงไปสระเลยจ้ะ นอกจากจะมีต้นบักพร้าวต้นแก้วมังกรแล้วก็สิมี หน่อไม้บงหวานจ้ะกอหน่อไม้บงหวานเนาะปลูกยาวลงไปพู้นล่ะจ้ะปลูกยาวลงไปฮอด สุดฝั่ง สุดที่เลยจ้ะปลูกยาวลงไปตามคลองน้ำจ้ะ แล้วก็จะมี ต้นหมากบักม่วงจ้ะต้นหมากม่วงเนาะจ้ะต้นหมากสีดาจ้ะ แล้วก็สิมีสระน้ำอยู่นาโคกครูแสงก็สิมีหลายหน่วยเนาะจ้ะ เพราะว่า อยู่นาครูแสงก็สิปลูกมันปลูกอ้อยเนาะจ้ะ ก็ต้องมีการสูบน้ำใส่มันใส่อ้อยจ้ะก็ต้องมีสระหลายหน่วยเพื่อกักเก็บน้ำไว้จ้ะ ใส่เสื้อแขนยาวนะ สี่บ่
ว่าอันบักพร้าว
จ้าพอเฮาย่างมา สุดหม้องที่ปลูกต้นมะพร้าวกับต้นแก้วมังกรแล้วเนาะจ้ะตรงข้างนี้ก็สิเป็นสระ ป่าจ้ะสระน้ำ อันนี้ต้นแก้วมังกรนี่กอไผ่ ต้นมะทันอันนี้จ้ะสระน้ำ สระน้ำ เทิงคูสระน้ำก็สิมีอันปลูกต้นหมากแก้วมังกรนะจ้ะสิมีกอไผ่ จ้ะปลูกกอไผ่ไว้อ้อมคูสระเลยจ้ะเพื่อที่บ่ให้ดินที่อยู่ขอบสระมันพังทลายลงมานะจ้ะ จ้ะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะจ้ะพอมาฮอดตรงนี้แล้วก็สิเป็นป่าหน่อไม้บงหวานจ้ะยาวลงไปพู้นเลยจ้ะยาวลงไปพู้นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็สิย่าง ข้างไอ้สระน้ำใหญ่ก็สิมีคูจ้ะ คูสระที่เพิ่นแบบว่าขุดไว้ตรงขอบไร่นาแหมจ้ะ ไว้กักเก็บน้ำเนาะจ้ะ
มันครูแสงอยู่ก็บอกไปฮอดพู้นล่ะ เราจะ
นี่จ้ะ สระใหญ่ สระใหญ่ แล้วข้างสระใหญ่ก็สิเป็นต้นแก้วมังกร และก็กอไผ่ กอหน่อไม้บงหวานเนาะจ้ะ ตรงนี้ก็สิเป็นคลองน้ำที่ครูแสงมาเอากุ้งนะจ้ะ ตรงนี้ก็สิเป็นทางลงไปตรงนี้นะจ้ะ ก็สิมีต้นหมากสีดา ฝรั่งกิมจูจ้ะ ตรงนี้ก็สิยาวลงไป พู้นล่ะพี่น้อง พู้น พู้น ไปสุดป่าอ้อยตรงนั้น พี่น้องเห็นบ่น้อ นะจ้ะ ข้างคลองน้ำก็สิมีต้นหมากพร้าวคือเก่าจ้ะ ต้นหมากพร้าว สลับกับกอไผ่ แล้วก็ต้นบักม่วงจ้ะ เป็นจั่งใดค่ะ บรรยากาศนาครูแสง บรรยากาศดีบ่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทาง ทางตรงนี้ก็มอไซค์เที่ยวก็ได้เนาะจ้ะ ซาเล้งเฮาเที่ยวก็ได้จ้ะ ตรงนี้ไปฮอดพู้น ไปสุดป่า ป่ามัน ตรงขอบๆ นี่ก็สิเป็นกอหน่อไม้บงหวานจ้ะ กอหน่อไม้บงหวาน กอบ่ใหญ่ดอกจ้ะ แต่ว่าคันมันได้แทงหน่อออกมาแล้วนี่ กินนำก็บ่ทันจ้ะ หน่อไม้บงหวาน กินดิบก็ได้เด้อจ้ะ หน่อไม้บงหวาน คันเฮาต้มสุกคักมันสิบ่แซ่บปานใด เฮาต้องเอาพอลวกๆ เอาพอมันยังเขียวๆ อยู่จ้ะ มันค่อยจะแซ่บ บรรยากาศดีจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้ะ ย่างตามทาง บรรยากาศดีจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดสุดทางแล้วจ้ะ สุดทาง สุดคูน้ำ ตอนนี้ก็มาฮอดสุดคลองน้ำแล้วจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ จ้ะ รถซาเล้งแม่ครูแสงมาจอดอยู่ฮอดแล้วจ้ะ มาจอดถ่ายแล้วจ้ะ แล้วอันนี้ไถมันจ้ะ เราก็เลยออกมาก่อนครูแสง อันนี้นาเดิม เอาไว้ปั่นน้ำ ปั่นน้ำใส่ป่าอ้อย ปั่นน้ำใส่ป่าอ้อย ใส่อ้อยใส่มันจ้ะ เครื่องไถนาเดินตามนี่ล่ะจ้ะ ปั่นน้ำขึ้นมาจ้ะ แต่ว่าครูแสงก็สิมักมีรถไถนาเดินตามจ้ะ ในการปั่นน้ำขึ้นมา จ้ะ รถไถนาเดินตาม อันนี้ก็ได้มาฮอดสุดคลองน้ำแล้วเนาะจ้ะ สุดคลองน้ำแล้ว ถัดขึ้นไปก็สิเป็นไร่นา ไร่นาแล้วก็ป่าอ้อยจ้ะ นี่น้ำ น้ำขึ้นจ้ะพี่น้อง สูบน้ำ สูบน้ำขึ้น เห็นสายยางเขียวๆ บ่จ้ะ สายยางนี่ พู้นไล่ขึ้นไปฮอดป่าอ้อยเลยจ้ะ สูบน้ำใส่ถังแล้วก็เอาไว้สูบน้ำใส่อ้อยจ้ะ นี่ก็สิเป็นรถซาเล้งแม่ครูแสง พู้นล่ะจ้ะ ใส่เสื้อเขียวๆ ย่างอยู่พู้นล่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไถมันเนาะจ้ะ กำลังสิเก็บหัวมัน รถไถส้มเฮานี่ล่ะ ไถ จ้า มื้อนี้ก็พอไว้ก่อนแค่นี้เนาะจ้ะ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ ตอนนี้ครูแสงขอตัวไปเก็บหัวมันก่อนเด้อจ้า ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ